การศึกษาเล่าเรียน ในสถาบันการศึกษาต่างๆ ต้องอาศัยหลักสุจิปุริ คือ ตาดู หูฟัง มันเขียนแล้วก็ซักถาม ต้องท่องตำรากันมากมาย ติวแล้วติวอีกจนเครียด ผลสอบมาบางทีก็มีทั้งสอบผ่านและก็ไม่ผ่าน แต่การศึกษาวิชาในทางธรรม โดยเฉพาะธรรมปฏิบัติ ในสถาบันพระพุทธศาสนา ไม่ต้องใช้ตำรับตำรา สมุด ดินสอปากกา อาศัยแค่กายาวา หนาคืบกว้างศอก แล้วก็มีใจที่ศูนย์กลางกาย วิธีการศึกษาก็มีหยุดกับนิ่งแค่นี้เอง แต่ใจหยุด เดี๋ยวก็จะไปรู้ ไปเห็นความรู้อันยิ่งใหญ่ได้ แถมไม่ต้องใช้สมองคิดให้ปวดหัวอีกด้วย แค่ทำตัวให้สบาย ทำใจสงบ ให้หยุดให้นิ่ง ยิ่งแต่ทำตัวให้เหมือนกับหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมอง และฝึกใจให้หยุดกับนิ่งเฉยๆ เดี๋ยวความอัศจรรย์ก็จะบังเกิดขึ้น เพราะสรรพวิชามีอยู่แล้วในตัวเรา เข้าถึงได้ด้วยวิธีการหยุดกับนิ่ง มีวาระพระบาลี ที่กล่าวไว้ ในทสันนกชาดกความว่า ผู้ใด ครั้นให้ทานแล้ว ไม่เดือดร้อนใจในภายหลัง การไม่เดือดร้อนใจนั้น เป็นสิ่งที่ทำได้ยากกว่าการกลืนดาบ ในชีวิตของปุถุชนคนธรรมดา ถ้าไม่มีความเข้าใจ ในเรื่องการให้ทานแล้ว การให้ทานแต่ละครั้ง ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เพราะคนทั่วไปน่ะมีความตระหนี่ และความโลภฝังแน่นอยู่ในจิต ที่ยากยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือ เมื่อให้แล้ว ที่จะให้ไม่เกิดความรู้สึกเสียดายในภายหลัง ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่ถ้าทำได้ บัณฑิต นักปราชญ์ทั้งหลาย ท่านจะยกย่องสรรเสริญยิ่งนัก ผู้ที่ให้แล้วมีความสุข ทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังจากที่ให้ไปแล้ว เป็นผู้ที่รู้หลักวิชาของการให้ทาน จะทำให้ผู้นั้น สมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สมบัติและอริยสมบัติ เหมือนดังเรื่องที่หลวงพ่อ จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะจ๊ะ ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เจ้าของเรา ในช่วงที่กำลังบำเพ็ญบารมีอยู่นั้น ได้เกิดในตระกูลพราหมณ์ หมู่ญาติพากันตั้งชื่อว่า เสนกกุมาร เป็นกุมารที่มีปัญญามาก เมื่อเติบโตขึ้น ก็ได้ศึกษาศิลปวิทยา จนสำเร็จเชี่ยวชาญ จากนั้นก็ได้กลับมารับราชการ เป็นอำมาตย์ของพระเจ้ามัทวะ ได้ทำหน้าที่คอยถวายอัฐ และทำแก่พระราชา ทำให้บ้านเมืองสงบร่มเย็นเป็นสุขเรื่อยมา มีอยู่วันหนึ่ง บุตรชายของปุโรหิต มาเฝ้าพระราชา ได้เห็นอัครมเหสีของพระราชาเข้า ก็เกิดจิตปฏิพัทธ์ ชนิดที่ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับทีเดียว เพราะปรารถนานางมาเป็นคู่ครอง เมื่อไม่กล้าบอกใคร จึงนอนอดอาหารอยู่ที่บ้าน จนล้มป่วยอยู่หลายวัน พระราชาไม่เห็นมาเข้าเฝ้า จึงตรัสถามว่า บุตรปุโรหิตหายไปไหน ทำไมจึงไม่มาเข้าเฝ้า เมื่อทรงทราบเรื่อง จึงรับสั่ง ให้เรียกบุตรปุโรหิตมาเข้าเฝ้า แล้วตรัสว่า พ่อหนุ่ม เธออย่ากังวลไปเลย เราจะมอบมเหสีของเราให้ครอบครองเจ็ดวัน เธอจะพามเหสีไปอยู่ที่บ้านก็ได้ พอถึงวันที่แปดก็ให้เอามาคืนเราเหมือนเดิม ไม่ได้ฟังเช่นนั้น บุตรปุโรหิตจึงดีใจมาก เพราะแทนที่ จะถูกลงอาญา ที่บังอาจไปหลงรักในพระมเหสี การกลับตาลปัตรเป็นอีกอย่างหนึ่ง จึงรีบ นำมเหสีไปอยู่ที่บ้าน เมื่อได้อยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิด ทั้งสองอยากจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เมื่อไม่มีหนทางอื่น จึงพากันลักลอบหนีไปอยู่เมืองอื่น ครั้นครบเจ็ดวัน พระราชาไม่เห็นมเหสีกลับมา จึงเศร้าพระทัย พระคนด้วยความพิโรธ จึงทำให้พระหฤทัยรุ่มร้อน ถึงกับพระโลหิตไหลออกทางปาก แม้มีหมอหลวงจำนวนมาก แต่ก็ไม่มีผู้ใดสามารถรักษาเยียวยาได้ พระบริษัทรู้ว่า จริงๆแล้ว พระองค์ก็ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย เพียงแต่ทรงคิดถึงพระมเหสีเท่านั้น พระบริษัทก็ได้เรียกอายุระอำมาตย์ และปุกสาอำมาตย์มา แล้วบอกความจริงให้ฟังว่า ท่านอำมาตย์ทั้งสอง แท้ที่จริงแล้ว พระราชาน่ะไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรหรอก เพียงเพราะมีพระหทัยอ่อนแอ เราจะออกอุบาย รักษาพระราชานี้ให้หายดังเดิม มหาเสนกะอำมาตย์โพธิสัตว์ ผู้เรืองปัญญา ก็ได้ทำการนัดแนะว่า พวกเราจะให้สร้างฉากแสดงขึ้น ที่พระลานหลวง และจัดให้มีการแสดงการละเล่น โดยให้ผู้ที่รู้วิธีการ กลืนดาบ แสดงให้พระราชาทอดพระเนตร แล้วเราจะผูกปัญหา โต้ตอบกับพระราชา เพื่อให้พระองค์ได้พระสติ กลับคืนมา มาบอกกุศโลบายให้กับอำมาตย์ทั้งสอง เรียบร้อยแล้ว ก็ชักชวนกันเดินทาง ไปเข้าเฝ้าพระราชา ที่ท้องพระโรง มหาบัณฑิตทั้งสาม พอถวายบังคมพระราชาแล้ว ก็ กราบทูลว่า ข้าแต่มหาบพิตร ตอนนี้ที่พระลานหลวงมีการแสดง แต่หากคน ที่มีความทุกข์ได้เที่ยวดูการละเล่น ก็จะลืมความทุกข์ได้หมดสิ้น ขอพระองค์โปรดเสด็จไปทอดพระเนตรเถิดพระเจ้าค่ะ ว่าแล้วก็เชิญเสด็จ ไปทอดพระเนตร ทางช่องพระแกล มีนักแสดงจำนวนมาก พากันเล่นศิลปะที่ตัวเองถนัด อำมาตย์ ได้ชี้ทอดพระเนตรชายคนหนึ่ง กลืนกินดาบที่ยาวถึงสามสิบสามนิ้วเข้าไปในปาก พระราชาทรงแปลกพระทัย จึงตรัสถามอายุรบัณฑิตว่า ท่านอายุระ น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ชายคนนี้สามารถกลืนกินดาบที่แหลมคมได้ ยังมีสิ่งที่ทำได้ยากกว่านี้หรือเปล่า อายุระได้ฟังดังนั้น จึงรีบทูลตอบทันทีว่า ข้าแต่มหาบพิตร ผู้ใดก็ตามที่กล่าวว่า จะให้ แล้วตัดใจให้ไป ผู้นั้นได้ชื่อว่า ทำสิ่งที่ทำได้ยาก ยิ่งกว่าการกลืนดาบพระเจ้าค่ะ สิ่งอื่นๆชื่อว่าง่ายกว่าทั้งหมด พระราชาสดับแล้วก็ฉุกพระทัยขึ้นมาว่า คำพูดที่ว่า จะให้ เราเองก็เคยพูด ว่าจะให้ราชเทวีแก่บุตรปุโรหิต แม้เราก็เป็นผู้ทำสิ่งที่ทำได้ยาก เมื่อดำริได้เช่นนั้น ความโศกที่ทับถมอยู่ก็ค่อยๆ บรรเทาเบาบางลงไปได้บ้าง แล้วตรัสถามต่อไปว่า แล้วสิ่งที่ทำได้ยากกว่าการพูดว่าจะให้นั้น มีอยู่อีกไหม ปุกสาบัณฑิตทูลตอบว่า มหาบพิตร คนที่ไม่รักษาคำพูด สิ่งที่พูดออกไปแล้วก็ไม่มีผล ผู้ที่ให้ปฏิญญา แล้วบรรเทาความโลภได้ จัดว่าทำสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งกว่าการกลืนดาบ พระราชาฟังแล้วก็ฉุกคิดว่า แม้แต่ตัวเราเองก็ได้ให้พระเทวี ตามคำสัญญา เราได้ทำในสิ่งที่ทำได้ยาก เหมือนกันหนอ คิดอย่างนี้แล้ว ความโศกก็เบาบางลงกว่าเดิม แต่ก็ยังไม่หายคิดถึงพระเทวี ทรงฉุกคิดขึ้นว่า ในโลกนี้ เรายังไม่เห็นใครที่ฉลาด เกินเสนกะบัณฑิต เราจะลองถามเสนกะบ้าง ทรงเอ่ยถามเสนกะบัณฑิตว่า พ่อเสนกะ สิ่งที่ทำได้ยากยิ่งกว่านี้เนี่ยมีอีกไหม พระโพธิสัตว์กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช คนควรที่จะให้ทาน ไม่ว่าน้อยหรือมากก็ตาม การให้นั้นไม่ยากอะไรนัก แต่ผู้ใดก็ตาม ครั้นตัดใจให้แล้ว ไม่เดือดร้อนใจในภายหลัง การกระทำเช่นนั้นได้ชื่อว่า ทำสิ่งที่ทำได้ยากยิ่ง กว่าสิ่งใดทั้งหมด พระราชาสดับแล้วทรงปลื้มพระทัย และได้คิดทันทีว่า เมื่อตัดสินใจยกมเหสีให้ผู้อื่น แล้วเดือดร้อนใจภายหลัง ไม่สมควรแก่เราเลย หากพระเทวี รักเราจริง เธอคงไม่ทอดทิ้งอิสริยยศ แล้วหนีตามชายอื่นไปแน่ หญิงผู้ไม่ภักดีในสามีเช่นนาง เราจะไปมัวเศร้าโศกเสียใจไปทำไม เมื่อคิดได้แล้วก็ปลงตก เหมือนคนแบกของหนักๆเอาไว้ ครั้นปลงลงจากบ่าได้ ก็เบาเนื้อเบาตัว โล่งเบาสบาย จากที่ทรงประชวรด้วยโรค ที่หมอหลวงรักษาไม่หาย ก็หายเป็นปลิดทิ้ง เหมือนหยาดน้ำที่กลิ้งตกไปจากใบบัว ทรงยกย่องพระโพธิสัตว์ว่า เป็นหมอรักษาโรค ที่แก้ปัญหาได้ดีที่สุด จากนั้นได้พระราชทานทรัพย์ให้เสนกะบัณฑิตมากมาย เป็นเครื่องตอบแทน เห็นไหมจ๊ะ ว่าการที่บุคคลใดจะให้สิ่งใดแก่ใครนั้น นับว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ในระดับหนึ่ง เราต้องเอาชนะความตระหนี่ในใจ ยิ่งการให้แล้ว สามารถตัดขาดออกจากใจได้ โดยไม่รู้สึกเสียดายแม้เพียงน้อยนิด เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก และหากให้ไปแล้วไม่เดือดร้อนใจในภายหลัง เป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งกว่า ปัจจุบันนี้มีหลายคนที่ เริ่มแรกก็ทำบุญด้วยความศรัทธาดี แต่ให้ทานไปแล้ว ไม่ตามรักษาศรัทธาของตน เวลามีคนมาพูดยุแย่ ก็เกิดไขว้เขว มีความคลางแคลงสงสัย ทำให้ไม่มั่นใจในการทำความดี ความปิติใจ หลังจากให้ไปแล้วจึงลดลง บางทีก็เกิดความเสียดาย อยากจะไปทวงกลับคืนก็มี อย่างนี้มาถึงคราวที่บุญส่งผล ก็ให้ผลได้ไม่เต็มที่ บางทีมีสมบัติ แต่ไม่ได้ใช้เพราะความเสียดาย ทำให้มีวิบัติมาตัดรอน เพราะฉะนั้นน่ะ ให้ย้อนกลับมาดูการบำเพ็ญทานบารมีของเรานะจ๊ะ ว่าในขณะที่เราให้ทาน สภาวะใจของเราเป็นเช่นไร หากเราให้แล้ว ตัดขาดออกจากใจ เหมือนหยาดน้ำที่กลิ้งตกไปจากใบบัว ให้แล้วก็ปลื้มปิติยินดี ไม่นึกเสียดายในภายหลัง แล้วก็ไม่เดือดร้อนใจในภายหลัง บุญกุศลที่เกิดขึ้น จะได้ยิ่งใหญ่ไพศาล เราควรจะรักษาใจให้ได้อย่างนี้ เพื่อจะได้บุญอย่างเต็มเปี่ยม ไม่มีหกไม่มีหล่นกันเลย แม้แต่นิดเดียวนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมา เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจนพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ